ภูมิสยามผู้ผลิตและจัดจำหน่าย เสาเข็มสปันไมโครไพล์ และไอไมโครไพล์ ช่วยแก้ปัญหาการก่อสร้าง ต่อเติม หรือสร้างใหม่ สะดวก สะอาด รวดเร็วค่ะ
Bhoomisyam Manufacturer and Distribution Spun Micropile, Thai Industrial Standards, thinking of pile driving, think about Bhoomisyam.
สปันไมโครไพล์ เสาเข็มขนาดเล็กที่ผ่านกระบวนการผลิตโดยใช้แรงเหวี่ยงความเร็วสูง จะมีผิวคอนกรีตที่เรียบเนียนและหนาแน่น เหมือนผิวคอนกรีตขัดมัน ไม่มีฟองอากาศและรูพรุนในเนื้อเสาเข็ม เสาเข็มที่เกิดจากกระบวนการผลิตนี้ จะมีความแข็งแกร่ง และสามารถรับน้ำหนักบรรทุกของเสาเข็มได้ดีกว่า เสาเข็มขนาดเล็กที่เกิดจากกระบวนการผลิตโดยการเทคอนกรีตลงในแม่แบบและปล่อยให้คอนกรีตแข็งตัวตามธรรมชาติค่ะ สปันไมโครไพล์คืออะไร ในแต่ละคำ สปัน หมายถึงกรอหมุนปั่นเหวี่ยงโดยใช้ความเร็วรอบสูง ไมโครหมายถึงสิ่งของที่มีขนาดเล็กและไพล์หมายถึงเสาเข็มที่มีความสามารถรับน้ำหนักสิ่งปลูกสร้าง ดังนั้นเมื่อรวมคำกลุ่มนี้เข้าด้วยกัน สปันไมโครไพล์จะหมายถึงเสาเข็มขนาดเล็กที่เกิดจากกระบวนการผลิตด้วยแรงเหวี่ยงความเร็วสูงค่ะ ภูมิสยาม ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย เสาเข็มสปันไมโครไพล์ มาตรฐานมอก.ค่ะ